มาดูท่อ ZARD นะครับที่ใส่กับ Triumph ไม่ว่าจะเป็น T100 หรือว่า T120 จริง ๆ แล้วเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ 2 แบบนะฮะเอาแบบว่ารูปทรงภายนอกก่อน แบบนี้ที่ใส่อยู่นะครับใส่กับ T120 เหมือนกันเป็นตัว full ท่อ full ตัวนี้เลยนะฮะเป็นแบบสั้น ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆ แล้วก็ผมคิดว่าเหมาะกับรถสไตล์ tracker หรือว่าทรงที่ตัดท้ายแบบนี้นะครับราคาก็อยู่ประมาณ 51,000 บาท ตัวสีดำตัว black นะครับแต่ว่าถ้าแบบนี้อีกแบบหนึ่งจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ตัวนี้ผมเบิกมาอยากจะมาลองใส่ดูนะฮะเขาเรียกว่าเป็น ZARD ตัวกระดกครับ ก็คือแบบนี้เลย เขาจะมีความยาวเพิ่มออกไป แล้วก็จะมายึดอยู่กับตัวพักเท้าด้านหลังแบบนี้นะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ไม่ได้ตัดท้าย ก็เลยลองเลือกใส่แบบนี้ดู แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าใส่ได้ทั้ง 2 แบบเลยแล้วแต่ชอบนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นตัว ZARD ตัวนี้เนี่ยมันจะราคาสูงกว่าตัวนั้นอยู่พอสมควรนะฮะ แต่ก็ลองสั่งมาแล้วก็เอามาใส่ให้เพื่อนๆดูในเพจนะครับ เสียงใกล้เคียงกันทั้ง 2 ตัวเป็นเอกลักษณ์ของ ZARD อยู่แล้วนะครับนี่ฮะลองดูฮะ อันนี้คันนี้คือไม่ได้ตัดท้ายนะครับ พอไม่ตัดท้ายเนี่ย ZARD ใส่ตัวนี้ก็ได้ แต่ถ้าหากว่าตัวตัดท้ายอ่ะผมมองว่าถ้าใส่ตัวที่ไม่ได้กระดกอ่ะจะดูเข้ากว่า แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวที่ไม่ได้ตัดท้ายนะครับ ใส่ได้ 2 แบบให้เลือกนะครับ เอาแบบตัวสั้นไปเลยหรือว่าเอาแบบปลายกระดกแบบนี้ก็ได้โอ้ยแน่นมาก โอเค อันนี้แบบกระดกขึ้นมานิดนึง มีจุกอุดลดเสียงทั้งคู่นะครับ อันนี้จะซอฟต์ๆขึ้นมาหน่อยฮะประมาณนี้ครับ แต่ต้องบอกว่าทั้งสองแบบเนี่ยขี่มันทั้งคู่มันมาก แต่ถ้าใครชอบลั่นๆเลยนะฮะ ก็แบบนี้ฮะ เดี๋ยวเราซัดให้ดูวนรอบหนึ่งจะได้ลองฟังทั้งสองแบบครับกับอีกแบบหนึ่งฮะ อันนี้ก็จะนุ่มๆหน่อย โอเค